กล้วยน้อยเกิดตมสิบ่ได้กินอยู่บ่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าปู่มั่นใจสองตัวล่างนี่คือ14เนาะปู่เนาะ
ถ้าเขาบ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเลข14ตัวนี้มันเป็นเลขมื้อนี้เลขกองสลากของพวกเขาเลยเด้จ้ะ
ค่ะ
เราตั้งมาวันที่14แม่จ้ะ
ค่ะ
ศุกร์ที่14แม่จ้ะ
ค่ะ
ไปลองเบิ่งเนาะสามีเนาะมีหยังอีกต่อเติมบ่จ้ะขอต่อเติมเลขวัตถุมงคลให้แน่กระตุ้นยังบ่
โอ้ยังอยู่ค่ะปู่ค่ะ
มีหยังยังแหน่ ใบเงินใบทองใบอีหยังอีหยังยังได้บอกสู่ฟังแหน่เด้อจ้ะ
ยัง ค่ะ ยัง
วัตถุ
แน่อยู่แต่ที่ปู่ปลุกเสกไว้ให้หั่นล่ะค่ะ
สำคัญ พวกวัตถุมงคลน่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ขอบอกฝากให้ FC ผู้ได้ฟังรายการอยู่เด้อทั่วประเทศว่าอยู่ประเทศเอกสาร
ปู่ที่กินเขาอยู่ตรงนี้
ของอยู่ติดต่อทั้ง
อืม
พร พารวยเขาจะรับประกันคุณภาพใจมันท่านที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้ากระซังถ้ามีวัตถุมงคลของหลวงปู่มีฤาษีโลกแม่น้ำท่วมโลกท่านก็ไม่ตาย
บ่มักกิน
ไฟเสียใหม่โลกพวกท่านก็ไม่เป็นไรจะร้อนโลกจะร้อนแค่ไหนก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่สิ่งที่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าของสิ่งนี้ มันเหนือมนุษย์สิมาคาดคิดมันเหตุบ้านเกิดมาจาก
ค่ะ คือจังแบ่ง
ถ้าเหตุเกิดขึ้นแล้วจะวัตถุมงคลของปู่มีจะเป็น ที่พึ่งของท่านยามทุกข์ยากนะจ๊ะ
ค่ะ เพราะว่าเมื่อนั้นก็มีพี่น้องทางประเทศกัมพูชาก็ มาขอบูชาแบงค์พันล้านของปู่อยู่ค่ะ ที่ปู่ปลุกเสกไว้ให้หั่นค่ะ
และอนุโมทนานำนั่นขอ ฝากบุญฝากคุณฝากบารมีไว้นำพรพรอนุญาตพรแม่นว่าบ่ได้สัมภาษณ์ปู่มีไปเห็นหน้าเห็นตาอนุญาตโทรมาได้ทุกเวลา
ค่ะปู่
สรุปวัตถุมงคลบ่ว่า พระเจ้าแผ่นดินภูมิน่ะเด้อบอกขอฝากนะเด้อจ้า
ค่ะปู่
แบ่งพันเด้อแบ่งพันเด้อแบ่งพัน
ค่ะ ค่ะ
รีบรีบรีบ
ค่ะ
FC จ้าผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่จ้ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพอกพูนเนาะปู่เนาะ
ผู้ที่มีไปบูชาไว้ครอบครองไว้อยู่ตกอยู่ในบ้านเคหสถานวิสัยกษัตริย์จ้ะ มีแต่ชีวิตของพวกท่าน ห้อยสุขวัดสุงาแหละจ้ะ
ค่ะปู่ สาธุมีแต่คนคิดฮอดอยู่เด้อปู่ค่ะ
เพิ่นได้ขึ้นฮอด
FC แฟนช่องล่ะค่ะอัศวินก็คิดฮอดคือกัน
ฝาก
โดยเฉพาะสาวอ้อผ้ามวนในแห้งจัง
จ้า คิดฮอดคิดฮอด
ค่ะสาวดาวรุ่งเรืองนี่มีแต่ผู้คิดฮอดแล้วนี่
เอา
อ่าอืม
ก็สิ
อ่า
จ้ะเพราะว่าแบ่งพันซุมนี้มันเป็น ของภูมิมันนะจ๊ะ
ค่ะ
เป็นของภูมิเพิ่นที่เพิ่นบัญชาการเฮาจักกับเพิ่นแม่จ้ะ
ค่ะ
ทางในแม่จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยเอาไปพุ่มนอก
อืม
ไปเป็นอันนั้นเป็นบาทเป็นตะบะเป็นอำนาจให้ก็ต่อรองให้ก็อธิษฐานจิตให้
ค่ะ
ผู้ใดได้ประคองเรือนบ่ว่าสิทำธุรกิจ หรือว่าอิหยังก็สร้างไปนะตกอยู่ไสก็สร้าง
ค่ะ
น้ำแลๆน้ำขุ่นๆก็ใสเด้อจ้ะ
ค่ะ
คนก็สิได้เพิ่งพาอาศัยเมื่อ อีกเร็วๆนี่ก็สิรู้จักดอกจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นคัดหาให้สรรพสัตว์ไปพึ่งของจริงเลยแม่จ้ะ
ค่ะปู่
ทางธรรมแม่จ้ะ
ค่ะ
มันเลิกละ เอกาแล้วธรรมจะกลับมาเจริญอีกรอบเร็วๆเนี่ยได้จ้ะ
ค่ะ คือจั่งอันนั้นแหมปู่ คือจั่งเขาเจ้าได้หน่อเงินหน่อทองไปหั่น เขาเจ้าก็บอกว่า ขนาดไปเล็งเลขน้อยเลขลาวนำหน่อเงิน เล็งอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่หั่นก็ถืกทุกงวดอยู่เด้ปู่ ถืกเลขลาวเลขน้อยเลขไทยเพิ่นหั่นค่ะ
อนุโมทนานำ
ค่ะ
เฮาก็สิ ต่อไปเฮาก็จะหาของดีมาให้เขาเจ้าตัว
ค่ะ ค่ะ
เฮาบ่หามาเขาก็บ่ได้เด้
ค่ะ ก็เพิ่ง
ของดีต้องหาปู่เพิ่นฟ้าดินเชื่อฟังอยู่เด้จ้ะ
ค่ะ เพิ่งพัง เพิ่งบารมีปู่แล้ว เพราะว่าปู่เว้าอันใดมันเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์เบิดแหมค่ะ
เอา มันก็จั่งซั่นล่ะเนาะ ครูบาอาจารย์เขาเจ้าก็อุ้มบริวารเขาเจ้าได้ไหมจ้ะ
ค่ะ
เขาเจ้าบ่ได้ใจดำนี่ เขาเจ้ารู้จักอยู่ เขาเจ้าก็เว้าไปซั่นล่ะ
ค่ะ
อุ้มไม้อุ้มตอกไป ราคามันพอเตียง แต่ละบ่ทั้งป้ายทั้งวัตถุมงคลก็สร้าง
ค่ะ
หน่อเงินหน่อทองก็สร้าง ที่ผ่านมีหลวงปู่มีฤาษีโลกไปหวังพึ่งอาภาอาศัยได้จริงๆ จ้ะ
ค่ะ กับผู้เอาสีเผิ้งไปค้าไปขายเนาะปู่เนาะ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จล่ะ
สีเผิ้งนี่สำคัญ จะไปเฮ็ดบ่ลำบ่ลอยเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวสิได้มาหาวิธีแก้อีกเด้อเนาะปู่ แม่นบ่ มันเกินคาด
บ่ไปเฮ็ดมาลำมาลอยเด้อ บ่ว่าแต่ FC ว่าแต่ยูทูบตอนนั้นในประสาทพุ่นเด้อ
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ บ่ธรรมดาค่ะ สีเผิ้งปู่บุญมีก็ คุณพ่อท่านนั้นก็บอก โอ้ย ทีแรกก็บ่มีผู้สาวแล้วว่า บัดพอเทิงอันค้าขายก็ดี ผู้สาวก็ติด ว่าซั่น เพิ่นว่า อันค้าขายนี่มันเข้าท่าอยู่ แต่ว่าบัดนี้ผู้สาวติดหลายโพด หาวิธีแก้ให้ได้เด้อ แอด ว่าซั่นว่า ถามปู่ให้แน่ว่าแก้จั่งใด มันติดมาหลายโพด เพิ่นว่าอยากได้คนสองคน แต่มันมาเป็นห้าเป็น 10 ว่าซั่น เพิ่นว่า
จ้า ซุมนี้มันมีอยู่ตัวจ้า มีผูกมีมัดอยู่จ้ะ มีแก้มีคายอยู่จ้ะ
ค่ะ
คำคายมันก็นั่นล่ะ อัน หินซุมอ่อนๆน่ะซุมเป็นก้อนเป็นก้อนนั่นจ้ะ
ค่ะ
เอาไปล็อกเจ็ดเลยซ้ำกอกยาซองสั้นๆนะ
โอ้
สองสิ่งนะใจ ติดขอบท้องไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ละ 1,500 บูชาสิ่งละ 1,500
ค่ะ โอ้ ค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเทิงแร่ธาตุเหล็กไหล แร่หยังต่างๆ แร่ดูดซับมันอยู่ในหั้นเบิดเนาะปู่เนาะ
เพิ่นครอบจักรวาลธาตุไว้แล้วจ้ะ
ค่ะ
พวกเฮาบ่ฮู้จักนำเพิ่นมาจ้ะ เพิ่นบ่บอกเฮาดอก
ค่ะ
ซุมมันเข้มๆ แม่จ้ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกแต่ซุมมันจางๆ พวกเจ้ารับได้ล่ะ ซุมมันเข้มๆ เจ้ากลืนบ่ลงดอกจ้ะ
ค่ะ แต่ว่าสำหรับอันวัตถุมงคลนี่ โอ้ย ผู้ใดก็ส่วนมากพวกเฮ็ดงานกลางค่ำกลางคืนนี่ปู่ พวกหาแขกหาหยังนี่ก็ โอ้ ได้ผลคักอยู่เด้ปู่ จากบ่เคยได้แขกหลายๆ ก็ได้หลายปู่ แขกเข้าร้าน
เพราะว่าผู้ใดเอาไปแล้วนั่น ผู้รักบ้านรักเมือง ทหารสร้างทหารมา พวกที่มักเที่ยวครับ กลางค่ำกลางคืนคือกันกับเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็สิงสู่สิงจิตสิงใจนักเที่ยวกลางคืนไปหั้นก็เดี๋ยวพอเฮาก็จ๊ะเอ๋กันโลดละจ้ะ
ค่ะ
เป็นงามแวววาวในสายตา อยากเสพ ราคาเท่าไหร่จ๊ะ 15,000 จ้ะ เท่าแก่ให้ 25,000 พอใจไหม กระยุ่มกระยา อ้าว 20,000 อีก 20,000 เป็น 25,000 ไปลงตกลงกันเลยจ้ะ
ค่ะ
การวิธีทำมันจะป๋าคือบอกไว้บอก
ค่ะ ที่ปู่ให้กำกับเนาะว่า การเจรจาสีแบบใด การเฮ็ดให้คนฮักคนหลงสีแบบใด การค้าการขายเฮ็ดแบบใดหั้นเนาะปู่ เอาตามที่ปู่แนะนำเนาะ สวดจักจบจักจบ
มันมีวิธีมันสองวิธี บ่ต้องสวด อธิษฐานจิตได้ ท่านจะเอาไปทางไหน มันได้ปรารถนาได้ 1,000 ซองนะจ๊ะ
โอ้ อธิษฐานจิตได้เลยเนาะปู่ ผู้ลางคนก็ว่า
ได้ 1,000 ซองจ้ะ
สิให้สวดครบ 108 ทุกเทื่อบ่จั่งซี้นะปู่ ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจก็ถามมาจั่งซี้นะ
บ่ต้องเลยจ้ะ อ๋อ ง่ายกว่าหั้นถึงที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แค่เจ้าเอาสิไปหาเงิน
ค่ะ
ค้าขายก็จั่งใดก็จั่งหนึ่ง ท่านจะไปว่าสิไปคุยผู้สอกผู้สาวเขามัก มันมีเสน่ห์ในตัวมันอยู่แม่จ้ะ มันจะมีคุณคาถาขลัง เป็นพรหมสีหน้าให้อยู่แม่จ้ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะปู่
เป็นไป
สีเผิ้งเนาะ
แต่ว่ามีไว้แล้วครอบครองเอาไปใช้ตามจิตประสงค์นะ มันจะเกิดมรรคเกิดผลขึ้น
ค่ะ
ท่านเอาไป 100 ช่องทางก็ได้ 200 ช่องทาง เพราะว่าปรารถนา ฟังคักๆ ปรารถนาได้ 1,000 ช่องน่ะ
ค่ะ ก็
ฟังอันนี้จ้ะ ผู้คนโง่นั่นบ่ฮู้ได้ 1,000 ช่อง ปรารถนาได้ 1,000 ช่องนี่
ค่ะ
เว้าปะเทื่อเดียวเลยบอกเขาเจ้าไปเลย เอฟซี สีผึ้งปรารถนาได้ 1,000 ช่อง
ค่ะ
ข้าพเจ้าก็ปรารถนา 1,000 ช่อง มันเกิดขึ้น 1,000 ช่อง คือขุดน้ำบ่อนี่ได้พร
ค่ะ ก็คือสิหลั่งไหลมาทุกช่องทางเนาะปู่เนาะ
เพิ่นว่าขุดน้ำสร้างมันสิเป็นลักษณะซึมอยู่ตลอดจ้ะ
ค่ะ
บอกเอฟซีนะพวกที่เอาไปค้าไปขายเดี๋ยวนี้วินาทีนี้ได้จ้ะ
ค่ะ
ติดต่อมาทางพรพารวยบอกว่านอเงินนอทองนอเงินนอทองมีคนที่เขาดูแลอยู่จ้ะ
ค่ะ
ท่านจะไปใช้ในโลกการในปฏิพีนี่มันเป็นของโลกของโลกทิพย์เขาเจ้าที่หวงแหนมากที่สุดจ้ะ
ค่ะปู่
ที่ของ เพราะว่าผมรู้บอกว่าไปขอเขามาให้
ค่ะ
คนบูชาเป็นสิริมงคลพวกนี้เป็นสิริมงคลแก่ครอบแก่ครัวเป็นสิริมงคลในการค้าการขายเป็นสิริมงคลทุกๆด้านได้ปรารถนาได้ฟ้ากับดินควบกันเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
บ่มีว่าพันสองได้จ้ะอันนี้
ค่ะปู่
นอเงินนอทองบ่แม่นว่าพันสองปรารถนาได้ฟ้ากับดินควบกันเลยจ้ะ
อืม
มันเป็นของคุณดินคุณน้ำคุณลมไฟมันสร้างมาที่
ให้ว่าปรารถนาฟ้ากับดินควบกันเลยเนาะปู่เนาะ
จ้านอเงินนอทองปรารถนาได้ปานนั้นแท้แม่นเว้าเล่นว่องเว้า ท่านมาบูชาไปบูชาไปแล้วก็แหละมีแต่คนเจริญ
ค่ะอืม
มามันก็มีนะจ๊ะทาง บอกจาก มา ของพรพารวยสุพารวย อัศวินพารวย
ค่ะ
ดาวเรื่องลุงอะไรนี่ดาวเรื่องเขาสี่ช่องนี่ สี่คนนี่เด้
ค่ะ
นอกนั้นบ่รับประกันคุณภาพบ่แม่นของหลวงปู่มีแม้สิไปแอบอ้างอยู่ในกระสร้างห้ามไปซื้อห้ามไปบูชามีหม่องเดียวคือพรพารวย พอพารวยสุขพารวยชีวิตพันติดต่อ2 3 4 2เนี่ย
ค่ะปู่สาธุค่ะปู่บัดนี้สำหรับรัฐบาลไทยเฮานี่ก็คือเอาไปซิมก่อนนี่เนาะปู่เนาะ
9ก็ซิม980ไปบอกไปซิมหาซื้อสลาก ไว้นะจ๊ะ
ค่ะจัก
แล้วก็
ค่ะแล้วก็
น้องใดก็เจ้ามีกันว่าซื้อใต้ดินใต้หยังกะ ซิมไว้จ้ะเต็มตาไปจากพันเนี่ยพันพอมีแห้งปุกกระดาหอนดอกดำพัน
พัน ค่ะ ค่ะอัดเบ้าตามาเลยเนาะปู่เนาะพันคูณพันเลยนะคะ ค่ะแกน
แล้วถ้าเจ้าสีเด้อเจ้าสีบนสีล่างปากกระพงจากคำเจ้าได้อจ้า
ค่ะ
สีหายสีขวมแล้วพงจากมันเจ้าได้อจ้า
ค่ะ
ถ้าเจนก็เอาโลดเนาะ
ค่ะสาธุค่ะปู่สาธุให้เฮงๆปังๆเนาะปู่
จ้า ซ้ำนี่ล่ะ
จ้าปู่สาธุค่ะ
ปิดในโทรศัพท์ปิดบ่เปลี่ยน
ค่ะ